สวัสดีครับ
พบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผม กับช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel พาพี่น้องมากินข้าวนำกันคือเก่าคือเดิมครับผม มีหยังให้กินเนาะแม่วันมื้อนี้
ซุปมะเขือสามสหายแซ่บๆ จ้ะ ปลาทูทอด ไก่ทอด หมูทอดค่ะ แกล้มผักลวกหลายๆ อย่างจ้ะ ครับ แจ่วบอง ส้มผักเสี้ยน
ขนมหวาน
เต้าส่วน
เต้าส่วน
กล้วย
ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่น้องวงไวเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ
ข้าวเหนียว
ที่ได้เข้ามารับชมช่องสองผู้เฒ่าเฮา ก็ขอขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้ ฝากพี่น้องเฮากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง บ้านไกลบ้านไกลพี่น้อง ประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง พี่น้องผู้ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเมืองนาสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ และพี่น้องในประเทศไทยสู่ผู้สู่คน มากินข้าวนำกันพี่น้องมา เมนูมื้อนี้ก็หลากหลายเนาะพี่น้อง เราเลือกกินเลยพี่น้อง
ทำผักให้
มาบ้านจัดผักให้ เฮ้ย
แบ่งกัน เอื้อมมาถึง
เด็ดเนาะ
เอาสลัดสักอย่าง
กะเหลายอดอ่อนครับ
ตำลึงงามๆ พี่น้อง ถืกฝนใหม่ๆ
เริ่มพี่น้อง ผักกะเหลาขมๆ ลำๆ ตัวผักกะเหลาลวกกับข้าว ข่าอ่อนครับ
ผักหากินได้ตามฮั้วเฮาพี่น้อง
ความนัวความแซ่บ อาหารบ้านเฮา ฟ้าครึ้มเมิดมื้อพี่น้อง มิดจีดีตัวแรง ไปไสเมิดบุ บ่ได้กินอีกหรอกพี่น้อง ปีนี้ อึ่งโกกอึ่งเผาตัวยังไง มันสิได้ต้มได้ย่าง อึ่งโกกอึ่งเผาตัวใหญ่เนี่ยพี่น้องเอ้ย ได้กินแต่อึ่งน้อย อึ่งไม้แดง ฝนบ่ตกคัก ไข่กินหมดอีกแล้วล่ะปีนี้ แซ่บๆ นะ ผู้เขาได้กินอึ่งโกกอึ่งเผาต้มเนาะ แซ่บๆ ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ได้กินแต่อึ่งน้อย ฝนมันบ่ทันมา มาก็มาบ่คัก บ่เป็นตาออก ตกบ่ถึงหัวอึ่งคือเขาว่าน่ะพี่น้อง ฝน
ต่างคนต่างม่วนผักเนี่ย
ผมลำเหรอ เรา ขมแซ่บเด้อพี่น้อง บ่แม่นขมคายกินนะ ขมแซ่บ มันๆ ข่าอ่อนเนาะ ผักเนาะ ผักกาดดาวขายดีครับ เบิด
ว่าย่างไปสุดหัว คิดว่าจะอยู่ข้างบ้าน
หมูทอด เด้อพี่น้อง เด็ด สุดยอด
แซ่บ ข่าอ่อน
นัวครับ
ปลาทู
ลวก ลวก เลยครับ
เอามาตำนึกอ่อนๆ แซ่บอยู่เด้
ขายดีครับ ครับ มันหางมันเหนียวครับ
มันจะน่าจะแซ่บคืออิ่มไว้เหรอบุ ปลาก็หวานจ่อย
เรากินได้บ่เกินนี้หรอกพี่น้อง กินแค่อิ่ม ก็ดีใจนำซุมที่เขากินได้หลายๆ เนาะ
กินมันกินได้ อยากกินนำคือเพิ่นพี่น้อง มันกินข้าวอยากกิน มันคือคนแหนมสอง
กล้วย ใบเขาแล้วกัน เด็ด เห็นเขาเจ้ากินเบิดเป็นถาดๆ ยังไง
ต้นพะแยลองเบิ่งอยู่ดิ
ลองแล้วพี่น้อง
ผมบ่เบิด
บ่เบิดหรอก เอาไปไว้หม่องไหนพี่น้อง คือกินหมด ก็แปลกใจ
เฮากินบ่หลายคือว่า
อ่ะ เด็ด สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นัวอะไร อยู่ตัว พี่น้องเอ้ย อยู่กับหม่อง
เอา
ถือว่าจุกพุ้นละพี่น้อง เด็ดหลายพี่น้อง ก็แซ่บๆ เหมือนกันเนาะพี่น้องนะ <coughs> ปีนี้ก็ถือว่าเด็ดพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจกันเนาะพี่น้องนะ ก็ปิดคลิปไปส่ำนี้ พ้อกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ